พินมาเที่ยว ยายพินเคยมาบ้านนี้ครั้งหนึ่งแล้ว เพื่อนๆคงจำได้นะตั้งแต่ไม้ด่างยังไม่ดังเลย บ้านนี้มีไม้ด่างเยอะที่สุดที่ยายพินเคยมาจ้ะ ที่ว่าอยู่บางคูอะจ้ะ
โตไหวนะมันเขาบอกโตเขา
อันนี้มันอะไรนะเนี่ยสีชมพูน่ะเห็นเขาลงกันอยู่
ไอ้
ออมชมพูไง
ออมชมพูอะไรอีกอันหนึ่งที่
นี่อะไรนะพิงสแปน
มีอะไรกันนั่นน่ะ
พิงสปอร์ต
มีสปอร์ตป่ะ ปอร์ต
โหอะไรนี่อะไรเนี่ย เหมือนที่ขายไปเลย
แหม
ขายไปแล้วต้นนึง
ใช่ไตป่ะเนี่ย
ฮะไม่ใช่เนี่ยอัน
นี่ยังไง
เนี่ยอันเนี้ยที่เหมือน
แค่อยู่อย่างเงี้ยข้างหน้ามองไม่เห็นเลย
ไหนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไตคัลเลอร์
ไหน
ป้าคงไม่รู้
ไม่รู้จักไหนละ
ไตคัลเลอร์
White Color
ไตคัลเลอร์นี่ไง
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
นู่นในมีดที่มีด
เนี่ย อะไรนะ
ไตคัลเลอร์
ก็คืออย่างนี้เงินไหลมาเนี่ยสาม
โอ้โหแพงไหมอย่างเงี้ย
เอง
ก็ใบละประมาณ10,000 กว่า
10,000 20,000 30,000 40,000 50,000จริงอะนะ
จริงแล้วมีข้อแล้วเด้อข้อดำๆมันคือข้อมันเดี๋ยวถ้าตัดได้อร่อยหลับแล้ว
กุ้ง กุ้งอีกแล้วนะ
นี่50,000
ของดีนะ
อย่าเพียนซื้อต้นนั้นแสนนึงก็ยังได้อุ้มตั้ง3 คน อันนี้50,000หิ้วมือเดียวไหวเลย
50,000ที่มือเดียวพอแล้ว
อะไรกุ้งนี่แพงไหมเนี่ย
ก็ไม่แพงแล้วก็10,000 กว่าบาท
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้นั้นซื้อกุ้งขนมาอันหนึ่ง <laughs> แต่ไม่ด่างนะไม่เคยเห็นครั้งแรกกุ้งโอ้โห อันนี้ยังด่างเลยดิ
กุ้งมั้ง
กลุ่ม
มันขึ้นเอง
ยังด่างเลย
ก็แม่มันอยู่เนี่ย
อ๋อแม่มันอยู่ด่างข้างนอกอ๋อถึงว่า แล้วอีนี้ไอ้นี่
ไอ้กิโล
ฟิโลด่าง
โลตัสปั้น
อ๋อ สวยนะ
โอ้โห
คือ ดูในเฟซ ว่ามันใหญ่
เนื้อเยื่อเหรอนี้
น่าจะ
เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยแต่ลายมาโอ้โหแพง
จัดมา22,000
ใช่ถูก
ไหนๆเขาจับตูดนะไม่ให้โดนเนื้อหลัก22,000 มันคืออะไรเนี่ย
นี่ทำไมลายมาเลยอ่ะ
กุ้ง
กุ้ง
ฟลอริดาบิวตี้
ฟลอริดาบิวตี้
ลายมาตั้งเด็กเลย
เนี่ยที่ยายพินไม่ขายไม้ด่างอะเพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ถูกเนี่ย
สวยสวย
โอ้โหสวยของบอกเขาบอกว่า
พอ
เด็กแต่
เขาส่งให้เปิดแต่ค่าที่จะเป็นลม
นี่นะตั้งแต่ไปถ่ายไม้ด่างมานะที่นี่ไม้ด่างเยอะสุดสวยสุดไม่ได้ว่ายกยอเลยนะแต่เราทำคลิปอะ
นิ่งเลย ครับ
ตั้งแต่ที่พินหัดเล่นใหม่ๆมรดกโลกแต่รุ่นนั้นเลยมั้งเนี่ยหรือซื้อมาใหม่
มรดกโลกรุ่นยังไม่แพง
อันนี้
ตอนนี้ซื้อมาต้นละ400
ที่บ้านซื้อมาเขาว่ามันมีทั้ง3
ว่าซื้อทำไว้ทำพัน
เบอร์
ใช่
1 2 3นี่ได้เบอร์2มา
อันนี้เบอร์ที่สวยที่สุดนะเบอร์นี้
เบอร์2สวยสุด ได้มาก็ราคาแรงอยู่มรดกโลกนะ
ใช่ แต่ผู้พันและผู้พันมาถามว่า1,500โอ้โห
สวยที่จังแบบนี้
โห50,000
มีต้นข้างนอกอีกต้น
ไหนอีไหนต้นหนึ่งนี่เหรอ
ข้างนอกโอ้
อ๋อ ไอ้พวกนี้อันนี้เหมือนของเราที่ขายไปใช่ไหม
ใช่หูช้าง
ไม่อยากเอาไว้ทำโพไม่ได้ไม่ได้ใจร้อนละ
แม่ใจร้อนเลยเก็บไว้ก็ได้
ปาด
ป้าถ้าเป็นกระแตกแม่ใจร้อน
ไม่เอาละ
ปาดแล้วยอดตกดี
เขาเยอะได้ผมขาย15,000
เก่งไม่พอกลัวจะเหมือนไอ้นั้นอีก
ค่อยๆเล่นไปนั่นแหละ
อันเนี้ย
ใจเย็น
ค่อยๆก่อน
อีลิปมารอน
นี่ไง <laughs> เดี๋ยวมาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะโมเล่ โห 15,000
นี่กับคมอันนี้ Jungle Fever
นี่โหเทพ
นี่เนี่ยเขามีตั้งนานแล้วเขามีดั้งเดิมเลย
โอ้โหตอนนี้ราคาไป
จริงเขามีมาเป็นปีแล้วใช่ไหม
เมื่อก่อนตั้งอยู่นู้นเลยกระถางก็เลย
ใช่อันเนี้ย แล้วฉันไอ้นั้นไม่แพงเท่าไหร่ด้วยฉันเอาเขียวไป
ใช่ ด่างไหมล่ะ
ไม่ด่าง อันแพงกว่ากัน
<laughs> แต่ก็มันก็เป็นลูกรุ่นแม่ด่างนะที่เอาไป
แม่ด่างเหรอ
ลูกมันน่ะ ต้นมันน่ะเป็นลูกของแม่ด่าง
อ๋อ
แต่ไม่ใช่แม่นี้นะ อันนี้ก็คือชั้นลูกชั้นหลาน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเก็บกลับไปเก็บเลยฉันลูกฉันหลานหนูงั้นแล้วก็เอาบ้านนี้เนี่ยไปฝากเขาผมสองนั้นน่ะ ด่างตอนนั้น
ตอนนี้ราคาแรงมากสองใบมาโอ้โหเปิดมาราคามา
จะแพงไหมอย่างเงี้ยน่ะ
อันนี้ Green Hybrid ครับประมาณ30,000
โอ้โหอย่าพูดถึง
เนี่ย
ครับ
โอ้แล้วของข่าวเดี๋ยววันนี้จุดธูปแล้วบอกดีกว่ามีสองกระถางสองต้นใหญ่ ให้ด่างเลย
นี่กระต่ายคัลเลอร์ต้นหนึ่ง
ไป
นี่โอ้โหนี่
ถามเหรอครับต้นนี้
ครับ แต่ไม่ได้ขายนะ
ขาย
อันนี้โอ้โหอันนี้ตั้ง6 ใบ 7 ใบ
อันนี้ยิ่งหนักเลยเอามาใบละ20,000อีพีมาเบิล
โอ้โหใช่
เนี่ย60,000
20,000ใบละ20,000 เอามามีใบใหญ่กับใบเดียว
ใบละ 20,000 โอ้ยยายพินเนี่ย
แล้วใบสองใบมาแตกที่ผม
สวยจังนะ
เนี่ยอยู่ห่างจากไอ้เทศบาลท่าวุ้งไม่เท่าไหร่หรอกจ้ะประมาณกิโลนึงจ้ะ ยายพินมาถ่ายตั้ง มีไม้บอก ถ้าเก็บไม่ต้องว่าเก็บไม่ไหวแล้วแค่เก็บที่มีครั้งก่อนก็รวยแล้วถ้าไม่ตัดใจขายตอนถูกอ่ะ
เนาะทั้งบอลกระดาษทั้งหูช้างบาง
โกลิเขาตั้งเป็นแถวเลยตั้งลงดินด้วยน่ะ
แต่อีต้นในวงมันเริ่มเลยสุดแพง
ยิ่งประกายดาวเนาะ
ไปดาวเป็นแปลง
<laughs>
เอาไหมแม่บอกกระดาษ
เอาไปสิ
สวยนะใหญ่ดีจังเนี่ย
อันนี้สักเดือนครึ่งเดือนก็แตกอีกใบสองใบก็ใหญ่บึ้มแล้ว
ก็ไปก็ได้ยกขึ้นรถไป
เพราะไม้มันด่างทุกใบไงเราต้องมองตรงนั้น ใช่ เล็กก็เล็กก็เป็นการอย่างนั้น
เขาเรียกว่าเสือมาเจอกันได้ยังไงเนี่ยเสือกับสิงห์ เราไม่ตั้งใจมา หรือวันนั้นลุงแวะมาจากบ้านหนูก็แวะมานี่อีก
ใช่ เมื่อก่อนวิ่งโอ้โหเล็กๆ
เหรอ
300
อ๋อ แล้วกล้วยด่างทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ยหรือกล้วยดี
แล้วก็อีด้า
เนี่ยนะฟลอริดาหน้าตาโอ้โห เออใบมันขาวข้างล่างมันไม่ขาวแพงไหมเนี่ยฟลอริดาอย่างเงี้ย
มา
60,000ฟลอริดา โอ้โห ฟังราคาแล้วจะหงายท้องแต่ละต้นแต่ละต้นแล้วกล้วยด่างทางนั้นเลยจ้ะเนี่ยเดี๋ยวพามาดู กล้วยด่างจังด่างอะไรด่างเต็มเลย บ้านนี้ยายพินมาถ่ายบ่อยมากเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ไม้ไผ่ด่างมะเนี่ย ไม้ไผ่ดำไม้ไผ่ด่างโอ้กล้วยด่างงั้นเลยไอ้นี่น้ำว้าค่อมน้ำว้าเตี้ยน้ำว้าค่อมด่าง กล้วยด่างแล้วนี่ตัดอันนี้ใช่ตานีป่ะ
ที่ประตูเป็นรัง
นั่นก็เละ
น่าคล้ายๆตานี
ปลาปัวเมื่อหนองข้างกับสวยจังเลยเนี่ย
ไหน
ขวามือขวามือ
เนี่ย สวยจริง
ดูหน่อดูลาย
เห็นแล้วแพงไหม
อันนี้ใช่ตานีดำป่ะครับ ใช่ตานีไหม ตานีดำ ไม่ไหวกล้วย
โอ้กล้วยปลาปัว
จ่ายตังค์แล้วแสน
ปลาปัว เนี่ย100,000ตอนนั้นเราไม่เอาเราเอาแต่หาบเงินหาบทองมันถูกหน่อย <laughs> แล้วก็เอารวยไม่เลิกด่าง จริงๆที่ซื้อไปอย่างอื่นไม่เอาเลยลุงต้นละ1,000 2,000แพงเอาอีนั้นน่ะถูกดีหลักสิบ
บอกว่าเขาขายข้าวมาตันหนึ่ง
ใช่บอลน้ำด่างไหมครับอันเนี้ย
ไม่แพงแต่ไม่ขาย
ขายแต่เช้าลูกค้าได้เท่าไหร่วะ 3,000
เฮ้ย มาแล้วก
ไมู่รู้ลุงพูดแล้ว
เออได้เลยหนูเอ้ยเอาไม่มีสำหรับลุงกับแกแหมแหลม
ไอ้ตัวนี้ด่าง
ไม่ใช่เนี่ยพูดกันเรื่องจริงหลังลูกโน่น
ไหน
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะ3 ต้น 4 ต้นนั่นน่ะมันบอกลุง
ขาเหรอ
ใช่หรือเปล่ามันบอกเมื่อกี้ลุง
ฮ่า
ขา
ต้มไก่ได้
หนูอ๋อหนูตกกระจาย
ก็เมื่อกี้มันบอกว่าลุงมันจะมาแล้วนะลุงจะเอาไหมเนี่ย
ตกกระจาย
ก็เมื่อกี้ให้มัน3 ต้นน่ะ10,000
หนูคิดว่าหมาด่าง
ก็เอามาตัวเองก็คิดไปโน่น
หมาไม่ขาย
ตัดออกไปตัดออกไปไม่เอาบรรยากาศเสียหมด
หนูก็คิดว่าลุงบอกว่าหมาด่าง
เอาก็เมื่อกี้เขามาเนี่ยเขากำลังนั่งปลูกเขาบอกลุงเอาไหมเนี่ย
ผมเคยดูคลิปป้าเขาเลยที่เขาใช้ใบมะขามปลูกบอนกระดาษใช่ไหม
นี่แหละป้านี่แหละ
นี่เลย มายุพินลังบอล
ป้ายุพิน
เดี๋ยวก็เอาให้มันเป็นฮะ ให้มันเป็นหูช้างอะต้นเท่าไหร่เอาว่ามาสิ
จะลงกระเป๋าแล้วขายหมด
ไอ้แล้วไอ้นี่ล่ะแพงไหมเนี่ย
อะไรครับ
เราไปดูที่บ้านก็ได้
ไอ้
วันนั้นไปไม่เจอกันสักที
มีแต่เขียว มีแต่เขียวมีไม่สวย
อะไรป้า
ไอ้เนี่ยฝักอะไรนะฝักมรกต
ดัง
อ้าวก็อีโน่นอีทางก็ไผ่ที่ว่าแม่เขาล่มไปวันนั้นก็ไปลุงนึกชอบว่ะ
เนี่ย ฝักมรกตแพงไหมเล่นเขาเล่นกันไหม
ถ้ามันด่าเขาเล่นนี่มันไม่ด่านะป้า
ไปจะมืดเลย
เหรออ๋อ
ได้เลย
ดูไม่เป็น บอกเลยว่าเรื่องไม้ด่างอะไม่เป็นเลย
ถ้ามันด่าก็แพงอันนี้มันไม่ด่า แต่ผมก็บอกถ้าไม่ด่าก็บอกไม่ด่า
เอฟ เอฟ
แล้วส่วนถ่ายไม้ด่างเนี่ยก่อนว่ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าเพื่อนๆพ่อจ๋าแม่จ๋าจำกันได้นะยายพินซื้อกระทงเกียรติศักดิ์กับไอ้นั่นไปเม็ดเงินไป ไม้ด่างแพงกว่าหน่อยราคาหลักแพงกว่านิดนึงไม่เอา เอาไม้ถูกตอนนั้น ที่ว่าฝนตกแล้วรถซื้อแกงมาซื้อไปเนี่ย คลิปแจ้งเกิดเลยบ้านเนี้ยที่ยายพินมา อะแล้วบ้านนี้ไม่มีกวักไพโบด่างมั่งเลยเหรอ อ๋อ ไปเดี๋ยวได้กลับไปไอ้นี่ทำฝักพระพรหมใหม่เพราะว่าฝักพระพรหมยายพินเอาไปจากบ้านนี้อ๋อเพิ่งรู้ว่ามันมีเชื้อด่างแต่ยายพินเอาไปทิ้งไว้ข้างป่าจ้ะ เวลาเด็กๆมาก็แงะกันไป อีไหนแตกพอเห็นใบสวยๆใครอยากแงะก็แงะยายพินไม่ได้ห่วงอะไรละอ๋อนี่ไง ฝักพระพรหมด่าง แค่ได้ดูก็มีความสุขแล้วจ้ะ
โหจีบแน่นอนเลยลุงมาตั้งนานยังไม่ได้เลยนะ เอ้ยหายอมเว้ย
เบอร์เบิลมาร์กด่างสวยจังเลย ดูฝักพระพรหมด่าง
แล้วไปได้อะไรมาน่ะ นะโยม
ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยววันหลังยายพินจะพามาเที่ยวใหม่จ้ะ
ตังหน่อยตังเสียได้ไหม เฮ้ยแล้วมันเสียงดังๆไข่เปล่าเนี่ย